รู้ๆกันอยู่
ใครเป็นว่า
<laughs> รู้ๆกันอยู่
ใครเป็นว่าไอ้เหี้ย
เป็นก็ไม่รู้
มึงเป็นใช่ไหมวุ้น มึงเป็นใช่ไหม
มึงเป็นใช่ไหมไอ้
กูเล่น third person อ่ะแล้วกูจะโดนปืนยิงพอกูจะเล่น พอแล้วพอกู เอ้ยจะ
จะ
เอ้ยอาจจะ
โอ้ย
<laughs> มิดกระดิ่ง อ๋อคลิกขวาคลิกขวาวุ้นคลิกขวา
โคตรแย่เลย
<laughs> ฟ้าไม่เมียวะคลิกขวาวุ้นคลิกขวา
เพราะไม่เนี้ยคลิกขวาคลิกขวาโอเคโอเคมึงเล่น
กูก็ตายเลยเฮีย เอ้ยเราไปเล่นไอ้นั่นดีกว่าวุ้นไปเล่นฟัมกินไฟเดย์
ได้เลย
ครับมึง
นี่เราวางแผนจะมาเล่น Murder เลยแล้วต้องมาเล่นเกมอื่นรอพวกมันเนี่ย
ใช่
แพ้ แพ้ ร้อง แพ้ ตรงนี้มันร้อง บอกแพ้แน่ แพ้แน่ ร้อง
เข้าเปล่าวุ้นกิวอาวีมีบัตรเป็นชื่อเปล่าเราอะ
ไม่เป็นไรเว้ย
สายชวนเข้า
แบบ
แค่เปลี่ยนชื่อ IW จงลี่เลยนะเว้ยวุ้น
คือแบบอยู่ดีๆก็บอกแบบ มาเป็นลูกชายจะเถอะ
แกเปลี่ยนเป็นแบบ IW จงลี่นะวุ้น
IW จงรีผมไม่เข้า
ยังไงแบบยังไงมึงจะเป็นยังไง IW วอนเหรอ
I will want
วอน 2017อะ
I will want ว่ะ
IW วอน I will วอนฉันต้องการวอน
ต้องการชนะ
กูเวล 5
เอ้ยวุ้นนี่ I challenge you วุ้นมึงดูดิ